สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกๆท่านทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าเนาะกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องจ้า ได้ยินเดี๋ยวพ่อน้องแทนเกี่ยวข้าวเบิดสองไฮ่แล้วว่าซะแม่น้องแทนสิลงไปตรวจสอบเบิ่งว่ามันจริงหรือบ่ มันจริงหรือไม่ งัวเถิกน้องแทนเหลือตัวเดียวเอาไว้ตัวเดียว ข้าวแม่น้องแทนน่ะเหลืองหุ่งเต็มทุ่งอยู่ หักรอพังเบิ่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่แหละเนาะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนโอ้ย ลูกชายแล่นเพิ่นบ่ได้ใส่ส้ง แม่น้องแทนก็พังเมือหาแม่ใหญ่บางได้นี่แม่ใหญ่เพิ่นว่าพังเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนซะก่อนเพิ่นว่า แม่น้องแทนมีข่าวดีมาบอกเนาะ ก็ขอขอบคุณอัน คุณแม่หลายๆเนาะที่เมตตาสงสารเฮาเนาะ ฝากมาเพิ่นฝากลงทางปู่บอยเนาะ เมื่อเอามาแล้วเนาะ เพิ่นฝากลงทางปู่บอย ขอบคุณยายหลายๆเด้อ ขอขอบคุณแม่หลายๆเด้อ ที่สงสารครอบครัวเฮา อุดหนุนเฮามาตลอดเนาะ แนวใดก็ให้แม่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย เพิ่นฝากมาทางปู่บอยก็ขอบคุณปู่บอยนำเนาะ ที่ส่งเสริมเนาะ แล้วก็ สงสารเฮามาตลอด ให้แม่สุขภาพแข็งแรงเนาะแม่เนาะ ให้แม่สุขภาพแข็งแรงเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไป พู้นลูกชาย 1,000 บาทก็ขอให้แม่ได้กลับ 100 ล้านเนาะ ขอขอบคุณหลายๆเนาะแม่เนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าเนาะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน พายุเข้าบ่เนาะ เพราะว่ากล้องแม่น้องแทนก็บ่ค่อยชัดปานใด ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ พ่อน้องแทนเพิ่นว่าเกี่ยวข้าวเบิดสองไฮ่ แม่น้องแทนก็อยากฮู้คือกันว่ามัน
มันแม่นเรื่องจริง
ข้าวแม่น้องแทนก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะ บ่ค่อยงามปานใด อันซื้อฮอยนำอันพ่อเสี่ยว ซื้อฮอยนำพ่อเสี่ยวเอาลงให้เฒ่าพ่อสองถุง ของแม่น้องแทนสองถุง ซื้อลงให้พ่อเสี่ยวนำสองถุง ซื้อลงอันให้เฒ่าพ่อนำสองถุง กับพ่อใหญ่พ่อแท้ๆของอัน แม่น้องแทนนี่แหละเนาะ แม่พ่อน้องแทนเกี่ยวอยู่ไสว่าเบิดสองไฮ่ว่าซะ ไป ลุยไปนำกันเลย สิลุยกันไปฮอดไหน เพราะว่าแถวนี้มันก็สุกแล้วเนาะ เพราะว่าพังเบิ่งฝนนี่แหละ เห็นบ่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมานี่ก็ได้ เอาย่างก่อน นี่ตัวนี้นะสุกคักแน่แล้ว โอ้ย หืม
แล้ว
โดย
กิน
กินหยัง บ้าบ่ บรรยากาศกำลังดีเลย ขอขอบคุณแม่หลายๆ ที่สงสารครอบครัวเฮาเนาะ ส่งเสริมเฮามาตลอด อุดหนุนเฮามาตลอดเนาะ อัน ลูกก็บ่มีหยังตอบแทน มีแต่คำขอขอบคุณนี่เด้อแม่เด้อ ให้แม่อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย รวยกว่าเก่า ขอให้แม่รวยกว่าเก่า รวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านพู้นเด้อแม่เอ้ย พ่อน้องแทนตั๋วบ่เนาะ เกี่ยวข้าวเบิดสองไฮ่ หรือว่าเป็นเรื่องจริง ทั้งพุ้นทั้งลุ่มพัดคนข้าว ฮู้จักอยู่พายุสิเข้ายังเกี่ยวข้าว ฮะ เฮาลงมาแต่เทิงฟ้าหม่องใดนี่ ได้เลื่อยมาแต่ไสนะ
เลื่อยบักแพทนั่นแหล้ว กูว่าเห็นเส้นฝนอยู่เด้น่ะ
น่ะ
มันตกทางปากของพุ่น
นั่น
แต่มันบ่ได้มา
ไปสิเบ็ด
ใจไปสิเบ็ดข้าวจะได้สะ
โอ้ย ปลามันอยู่ให้ได้เนาะ
พังเอาเด้อพี่น้องจ๋า โอ้ พ่อน้องแทนเกี่ยวข้าวอีหลี พ่อน้องแทนเกี่ยวข้าวอีหลี ฮะ อ้าว พ่อน้องแทนเกี่ยวข้าวอีหลี เพิ่นไปลากเกี่ยวมาได้นี่นะ เออ เพิ่นเกี่ยวข้าวอีหลี เพิ่นว่าเพิ่นเกี่ยวข้าว แต่ว่าแม่น้องแทนนั่น ถ้าสิเกี่ยวน่ะ สิเกี่ยวของพ่อใหญ่ก่อน เพราะว่าของพ่อใหญ่เพิ่นเหลืออยู่ไฮ่หนึ่งเนาะ ไฮ่หนึ่งไฮ่ปลายพู้นแหละ ก็สิเกี่ยวของพ่อใหญ่ก่อน ก็สิลุยของตัวเองบาดนี้เนาะ ของตัวเองก็สุกเหลืองเบิดเลย สุกเหลืองเบิดเลย ผู้ทางโน้นผู้ก็พอแฮง ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าก็เหลืองแน่แล้ว พอดีแล้ว พอดีนะ หล่าเอ้ย ป้าขึ้นเมือบ่ลูกป้า ขอบคุณแม่หลายๆ เด้อ สำหรับเงิน 1,000 ก็มีคุณค่าสำหรับลูกหลายเนาะ เงิน 1,000 ก็ส่ำต่อชีวิตลูกได้หลายมื้อเลยเนาะ ต่อชีวิตลูกได้หลายมื้อเลย เงิน 1,000 บาท ขอบคุณแม่แดงหลายๆ เด้อ เห็นแต่สายหมอกสายฝน ผู้ ครึ้มฝนน่ะเป็นตาย้านแท้ๆ แต่ว่าสายฝนสิตกทางพุ้นบ่ฮอดเฮาก็ไคเนาะ ย้านพี่น้อง เพราะว่าปีแล้วนี่เนาะ ปีแล้วนี่ FC อาจสิฮู้เนาะ เพราะว่า ฝนน่ะฮำข้าวแม่น้องแทนนั่น ฮำจนออกงอกเนาะ ก็เป็นตาเสียดายเนาะ ตากข้าว 3-4 มื้อเป็นทิตย์ยังบ่แห้งเนาะ ปีนี้แม่น้องแทนสิบ่ให้ตากฝนเลยปีนี้นะ แม่น้องแทนว่า แต่ว่าปีนี้ได้กินข้าวขาว ได้สะใจ ได้กินข้าวขาวเนาะ แต่ละปีนะ เพราะว่าแม่น้องแทนน่ะสิได้กินแต่สาทู อย่าให้บาปเนาะ ได้กินแต่ข้าวดำเนาะ ปีแรกนี่ได้กินข้าวดำ ปีแรกได้กินข้าวแบบเหม็นบูดเหม็นเน่าหั้นนะเนาะ เพราะว่ามันตากฟ้าตากฝนเนาะ 3-4 มื้อตากฝนนะ เกี่ยวแล้ว แล้วฝนตกลงเลย โอ้ย แม่น้องแทนจะมาอุกใจหลาย ปีนี้นะลูกว่าสิบ่ให้ตากเลย เพราะว่า คือว่านี่แหละเนาะ อันหมู่ว่าพายุเข้า พายุเข้า ลูกอันแม่น้องแทนก็บ่เกี่ยวเนาะ ก็เลยพังหมู่เบิ่ง แต่ว่าไผเกี่ยวหวิดก็เกี่ยวหวิดแม่น แต่ว่าสำหรับแม่น้องแทนน่ะพังเบิ่งซะก่อน เพราะว่าแม่นเกี่ยวสองเถ้าก็อยากพาวแล้วอยู่ ก็ยังบ่หลายเนาะ ยังบ่หลายปานใด แม่น้องแทนก็เลย อันนั้นโจะไปซะก่อนเนาะ อดเกี่ยวไปซะก่อน <coughs> พ่อน้องแทนเพิ่นเมือบ้าน เมือบ้าน อัน เมือเลยเอาอันน่ะ เอาหอยไปให้เฒ่าพ่อ โอ้ย อันน่ะข้าวมันตายลูก อันน่ะข้าวมันตาย โดย
วันนี้เขามันบ่ได้หรอก
โดย ทุญาปะลุงแล้วบ่มื้อนี้นะ เฮ้อ ก็คือบ่ทุญาปะลุงเลยลูก โอ้ กะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ถ้าว่าบ่ฮู้ว่าโทรศัพท์แม่น้องแทนนี่เวลานิ่งเลย มือมันสั่นไปนำบ่เนาะ กะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ FC เพิ่นน่ะมันบ่ค่อยนิ่งเนาะ ตาลายนะแม่น้องแทน กะขอโทษขออภัยหลายๆ โอ้ย บรรยากาศดีมากเลย ท้องฟ้า ต่อไปก็สิแบบบ่มีอันทุ่งนาสีเหลืองแล้ว ต่อไปมันก็สิเป็นแห้งแล้งคือเก่าเนาะ เพราะว่าบาดนี้ก็สิเบิดยามมันไฮ่ยามนาแล้วเนาะ ก็สิเป็นยามแล้ง ยามแล้งแล้วก็ยามเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดแต่นา อันนี้นาฝนนานะ